้อดสบายดียาำแรงพี่น้องสบายดีเรากำลังสิบไปไปอยใส่โอ้ยดีที สบายดีพี่น้องสบายดีคนนึงที่ <_ d ance> ส่งมามีสมบาบ้านเลยพี่น้องเอ๊ยเบื่อแหงส่งมามีสมบาบ้านเลยกูได้เสิเหตดให้กินหให้กินเองกับเป็น <_ d ance> ที่ <_ d ance> ไม่ได้แค่มันพี่น้องโอยต้มไข่ก็เป็นต้มไข่ก็เป็นหูเขาก็เป็นน้ำหมาปะกระปองกับ เศร้าไปทำไมล่ะอันหน่ายมากตัวเองแน่เมื่อหาแม่พี่น้องทอดแม่เองเอบอ่อพูเดียนเมื่อมื่อวานนี่ก็เลยเอ้ยไปเมื่อวานนี่ก็เลยได้อของฝากมาเลยเสียเมื่อ้แม่ของฝากก็มีหมักมีเสื้อหมักมีมาเมื่อวานนี่ใหนกับตัวเองเนี่ แล้วก็ต้มยำขาหมูสามถุงแล้วก็มักแงวมมักไฟคนเดียวมันก็ไม่ตายอยู่เปล่าไม่มีมันก็ไม่ตายอยู่คนเดียวมันก็สบายไม่เคยคิดเสียได้ที่เลิกกับคนไม่จริงจังฉันจะไปส่งเธอ เธออยู ters, parents, ่กับแม่เธอซะาส่งเล็กน uh? ้อยไก่น้อยขอโทษพี่น้องไก่น้อยแลนตัดหนาลดโมเมนเสียชิวเตดตีฮถ่ายไปทำคุไหนเข้าเห็นยังหูอีสั่ตั้งด่านแต่วราตูคนร้ายลาย อันดานเพื่อนคือเป็นลาดถ้า,น,าน้อว่าสันเดยโอ้ยผ่าปิดปากไปนี่รถพิเก็บไปเฮ้ยลุกซ้อก็ผ่าปิดปากันแล้ว <c oughs> <c oughs> อากาศฮอนฮอนส่งล้างๆ,งๆเก๊กหัวเจ้พอดีฮอนนาบ้านเจ้สายแดงแล้วเจ้จเจาล่างลงแ่ไม่ยกล้างของเจ้าลรงแน่ พอพวเจอซ้ายแดดเอาพ้ยจี้ายดดาแดดนะเรายกลังเราไปแล้วไนอนน้กันป่โอ้ยคุณน่มจะไปนอนบนหัวข้ามะไปเป็นอย่างยำเวียงนอนยองขวันที่กับงลงโลกมันนอน ถ้ามีโอกาสครับม่หอดบ้านเสืาบุกของนอนแบบมีอีกดอกจริงๆข้าบนรถห้าสิบุกมาถามไว้ม่ได้ครับก็สิบุกฟังเซฟนี่เราได้ปิ่งนี่แล้วพายเธอเมื่อส่งกับข่าวพี่น้องเลยพี่เธอไ่ได้อยากเมื่อดอกเอาไปแล้วมาสิหายถมเงินนอนเริ่มโมซื้อโมไว้โลหนึ่งในตู้เย็น มันเอก,อก็เนื้อโมนเนี่ยอามาตานทงกับเขา่าแล้วก็โมนที่<ล>เปิดค<ล>อยเข่าไปเปิดน้าจนว่าเฮิงเฮงสิเอากระบ,บอกเอาเฮิงเฮงยังฝ้า,าแหลนหิวทงขึ้นรถเจ้าสตาร์ทรถเพราะว่าแหลนดิ้นอยู่โอ้ยกองตะกี้น่ะว่าเซลขึ้นรถแล้วพัดปิดรถเนาะเห็นเข่าของน,ำน้ำมันก็เลยบอขึ้นก็เลยปลุไว้แั่พอถอยรถเพราะว่าถ่ายตัวเองผูกขันน่ะโยอันถ่ายทงกับเข่าแหลนน้ำ ไปอ้ายหน้าด่านปนี้ยัง,งอ้ายเจ้มันสอบฮักหนาก่อยพี่นอ้องเอ้ยหน,าาน,น,น้าด่านกันได้ปวอันเดวพี่นอ้องอันขัวบรนณมองอ่ะน,นี่มันลงหวยบรนณมองมันเด็ดขัวแต่ว่ายังบบแล่อมาท่าในไต่ต้องมาบืนหวยแทนที่สีเอาหมูในตู้เย็นมันแล่วมันถัวมันกี่นะอันนั้น ก็ต้องมานำเดินนอนรถเรื่องใบบุกกับบุกเป็นยังเพชรกินคือเก่ากิ่นตะวันตกบด้อ่าตกไผ่มาทีหลังนะตบไผ่มาทงางหลังรถอย่างดไ,ได้ตั้งใจเหตุเสียเจ้าเด้อตั้งใจทั้งวันเสียเจ้านะรถมอไซค์บ่เจ้าตาไม่แน่หนัก นพี่น้องตอนนี้ห้าโมงสิบสองนาทีหาโมงกลัวแล้ลวคนละบนคนละตเวบอกห่ดไก่แห่งตัวใหญ่ปะนี่ไก่ต่ก็แปลกเนาะพี่น้องไก่เวลาเห็นรถง่แล้วก็สีแล่นตัดหน้ารถประจำวบ้านนี่กับโมเมนตเซ็ตเป็นตัวหนึ่ง 3, ามสีห้าหกหกยังลืมเนื้อโมซื้อซื้อเนื้อโมไว้โลดนึงในตู้เย็นเราลืมเห็นตัวเองนหนเข่ากล้องไว้โลดจากชิช้นในะ <ใน S 2> ดาษกระดานคือกดารพีน,นองเลยอ,อันนี้ก็ใส่ดานเนาะแต่ว่ามือน,นี้นะ่ะไอ้เอ เมือ่อคับแพบไปทางนั้นโพ okay, นนอั์แล้วมี็นฝั่งนั้นนะม,มันต่ำมันก็เลยไปทวนสาวก,กะโอ้ยท่านผได้เห็นแดามาทางขางอ,อมอนิวันภาอเอื้อนเอื้อน ก็ทำหินแห่ขันยามฝนก็จะปกปั้นได้แต่ว่ามันเปลีนทางอันกี่ต้มอันนามันเป็นทางแบกยินแหงบางทบผกเกิดปัญหาเองวนาะงัวงกับไดลูกมันยังบ้านอ้ย บาทันหันมาทันมังข้าเจ้าเลยไปไล่มาตั้งแต่ทางนิ้ตะเคีย,ยงไงแล้วจงใดคือมาเป็นลายตาสิบสิห้างหรือศ้สาสิห้างสิจับมือกันอย่างวั่นว่าหัวใจสบหั <c oughs> วใจสวอยน้องบ่หัวสาบัสิวาเข้าไปกันบ่ได้ใส่วัสถีบกา ใส่วาสิยันกันใส่วาสิฮักแพงกันใส่วาสิมีกันตลอดไปทางมาทิดแห่พี่นอ้นอ,องแหวนหน้าปุ้นองแหวนแหวนหน้าไม้มและผูร,ะร,ะรักคนกับสกิทธ์วะเป่ามีเนี่ยไปอยู่ตะพูดมา เคยส่งขอ,องอาหารท้งนี้อันที่จริงเราไม่ได้ถ่ายคลิปเวลาเธอมาส่งมันี้ก็เลยสเก็บภาพไปเป็นรักคาระ,ะส่หะห่อนาอะไรพี่น้องเลี้ยว เขายังอยู่อยบ่บหอหลานเออเนี่ยยุเขาเหตุทองน้ำว่ะม่ซ่าถ่ายปยังญึกหนุกขึ้นใหม่เฮ้ยบ่มียังแงหนุกขึ้นเป็นยนะังไงเมคเลยเขา,าอยากไปอีกเออจยวีดูนเขาแหละ <laughs> ยังไหนหมักมีหมักแงวหมักยางสารผัดประตูกับบปปัดเอบอบปี๊ดหายเฮ้ยเมื่อกันเด้อเมื่อกันเด้อเคียงหน้าอีเธอโอ้ยบปี๊ดของประตูหายบาดนี้ แาดเอาหลักแานเขาลงไปแก้ใหม่เมยเมยแ้ใจใหม่แล้วหัวนะเฮ้ยเขาแบ่งจะขูดนี่เ่าหายแฟดเอาหลักนอยู่นี่หายเขากินนันนี่แล้วบ่บังมีน่ะ เอาเฮ้ย,แม,ยแม่ตัวงประายว่าแม่ตอราหารไปคุดอีกอยู่แม่งคันน่ะฮะได้ไปคุดอีกอยู่บ่แบ่งกันกินเอาน่าการฮะน่ารานซาวทวนอ่ะกำลังใส่เขาเฮ้กินอย่างนี้นะเนาะ

เ uh? สือสีแดงเป็นสื่อยังฮะแมนบ่จืดหมดได้ไปน้ำกันอย่างจืดหมดได้คุณน้องสาวอันยะสะคอนหนองสาวเท่าไรแล้วนะขับรถไทยเองเฉย ขลาวมาพะลมลนะีกแล้วะโคตรเก่งเลยคำัือไทยเองเลยสิบปรยูรยังได้โคตรพักอยู่นะฮ้อนข้างนั้นเลยพี่น้องกำลังโคตรพักอยู่ในใส่ขนาดในยายยืนแพ้แย่แพ้แว่แวมน,นี้เพ่นกามีอ่ามีปัจจัยเอาอ <laughs> ปัจจัย<ส>มาทำบุญปัจจัยมาทำบุญนี่เนาะ เพิ่นมีเงินสิมาให้แม่เพิ่นพี่น้องบล้ายเราซ้ำนี่แหละกำหนึ่งพี่น้องไในสายให้บ้างค่ะกำหนึ่งบล้ายใบยังเหนียวเออเสียสองหมื่นอันนี้ใบสองหมื่นอันนี้ใบห้าพันห้าพันอันนี้ใบแสนพี่น้องเออบ้างค่ยใบแสนนนี่ถังแกซ้อนเอาหัวเขินดูใบแสนอันนี้ว่ต้องบอกว่าใบยังใบลอย อัาณากับพี่น้องเห็นใบสีอันนาะทีสีเทาเมืนะ่อกี้นะแบบแบบใส่ว่ะใบยังไงอ่าใบยังเนาะอันนะั้นว้าบ่มีมีเงินนะพี่น้องโอ้ย <c> ก <oughs> ูม,มันใสอ้าวเฮ้ยภูไนอันนั้นนะ่ะอย่า,าเผาเฮ้ยย่าเผาลงเขาเบิ่งก่อนว่าภัยอยู่นะน่ะเผาภัยอันะนะ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเขาลดไฟคือไ่เห็นลงอ๋อลงมาแนละ้วแม่มันสั่นจิ เจ๊คำบอสเาลงมานะแม่วราเจนป่าเผื่อหมู่บนเรียนบออีกคนนั้นะนี่ได้เดี๋ยวที่นั่งกินในรถนะเออหมู่บ้นนี่แหละลูกมัานนะเี่ว่าเห็ดอาหารเชิงซ้อนน้ำกันอ่ะลงไปเองสิเมื่อแล้วบนลงคำบ่สิเมื่อแล้วเอาอีน้ำขึ้นได้สิกระโดดสีนั่นเอาวอันนี้เขาเพิ่มมาแล้ว เอาของได้ทั้งกับเข่าได้ทั้งเงินมาให้แม่เมื่อนี้พี่น้องว่าข้าวไม้ข้าวแม่รับเพือเสียนั่นเออหมดเจ๊แฉะกันค่อยอันนี้ยังเกาะหมักบัวบล้าเอามาจากเต่บ้านนั่นนะเมื่อจากหายมาโอ้ยแม่เมื่อวันเด้อเมื่อวันพี่น้องเอ้ยนางลงไปหลือพี่น้องเอ้ยไปที่หอกระซิเมื่อแหละปลานางไหวไหมเนาะ มันปากดีมันวาง่อยเวลาได้สมมติปลามันสน,นใจแล้วขอบใจพี่นอ้องส,สุขสุขุติดตามว่าสมุดก่อนนะจังเด้อเจ็ดเวลาบรรจ้าพ่อแม่คลิปามาอันผู้ใดก็เบิรกลายมือ <c oughs> เป็นนะเบิรกใช่ไหมเป็นว่กลายมือคราเป็นสีสต็อปไปแล้วเบิร์กให้ขอบคุณลวงนา แล้วก็ดูดวงให้นนะเนี่ยเด้อเอาดูดวงให้น้ะเนี่ยเดลายมือเขาแค่นี้แหละอะไร